TAR Sport ภูมิใจนำเสนอ สปอยด่วนวันพีชตอนที่ 1129 ความดุเดือดเร้าใจอลังการงานสร้างเกินที่เพื่อนๆจะจินตนาการไหวกำลังกลับคืนมาแล้ว และในตอนนี้เพื่อนๆจะพบกับการเฉลยตัวตนที่แท้จริงของเทพตะวัน บุรุษผู้นี้คือใครกันแน่ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันเพราะคลิปนี้สั้นจังแต่มันนะ มันแบบรัวๆเลยเพื่อนๆเลย ไปเริ่มกันเลย ในตอนนี้พวกเราจะได้เห็นเทพตะวันพยายามที่จะดักกลุ่มลูฟี่เอาไว้ด้วยการใช้ตะข่ายเหล็กโซโลและซันจิเมื่อเห็นดังนั้นก็พุ่งทะยานไปจัดการกับตะข่ายนั้นด้วยความรุนแรงเร้าใจอลังการงานสร้างกับท่าโจมตีที่สุดเวอร์วังจริงๆครับส่วนทางด้านน้องนามิของคุณต้านะครับเป็นที่รักของคุณต้าอีกเรื่องหนึ่งนะครับเพื่อนๆได้กางแผนที่ออกมาและอธิบายพื้นที่ของอาณาจักรเลโก้และในตอนนี้พวกเราจะได้เห็นการย้อนอดีตและมันก็ทำให้เราได้รู้ความจริงว่าเทพตะวันนั่นก็คือโรสนั่นเองครับโรสคนนี้เนี่ยเพื่อนๆอาจจะรู้จักกันดีนะครับเพราะว่าเป็นหนึ่งในกลุ่มโจรสลัดยักษ์และมีผู้นำชื่อว่าฮัตลูดินซึ่งมันก็เป็นที่น่าประหลาดใจเอาเหลือเกินนะที่โรสเนี่ยทำการโจมตีใส่กลุ่มลูฟี่เพราะอยู่ในกลุ่มของฮัตลูดินสาเหตุของการมาโจมตีกลุ่มลูฟี่ครั้งนี้ก็ไม่มั่นใจนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับโรสหรืออาจจะเป็นเพราะไม่พอใจที่ฮัตลูดินนั้นเข้าร่วมเป็นพันธมิตรกับกลุ่มหมวกฟางอันนี้ก็คาดเดากันต่อไปนะความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นถึงตัวจะเป็นผู้ใหญ่แต่สมองยังเป็นเด็กเพื่อนๆมาหาคำตอบร่วมกันครับแล้วก็จะมีภาพเรือเทาซันซันนี่นะครับที่วิ่งผ่านหมอกแห่งการหลับไหลแล้วก็ทำให้ลูกเรือของหมวกฟางเนี่ยหลับไหลน้ำลายยืดกันเลยทีเดียวนะเพื่อนๆเนาะและในภาพก็จะมีอีกาของโรสนะครับที่นำพาเรือนี้มายังสถานที่แห่งนี้ครับและก็กลับมาที่ณปัจจุบันในช่วงท้ายน้องนามิกับซูดทำการโจมตีเทพตะวันด้วยสายฟ้าขนาดใหญ่เปี้ยง เนี่ยเล่นเอฟเฟกต์กันเองทีเดียวเลยเพื่อนๆนะช่องนี้งบน้อยต้องเอฟเฟกต์ของตัวเองเร้าใจเหลือเกินถ้าหากเพื่อนๆนั้นอยากจะให้มันมีเอฟเฟกต์เวอร์วังอลังการงานสร้างด้วยการที่แอดนั้นไปซื้อเอฟเฟกต์มาเนี่ยเพื่อนๆก็อย่าลืมโดจินให้แอดด้วยนะและในช่วงสุดท้ายลูฟี่จัดเกียร์สี่ในการทุบกำแพงและนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของการสปอยในคลิปนี้สั้นจังแต่มันนะเพื่อไม่ให้เป็นการยาวผมขอตัดจบ